อะไรคือสิ่งที่กำหนดเส้นทาง ด้านนวัตกรรมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหล่อเลี้ยงความปรารถนาอันแรงกล้าของเราให้เป็นที่ประจักษ์ หากคุณออกไปทำงาน ที่ไซต์งาน ทุกวัน ด้วยกรอบความคิดแบบเดิมๆ ทุกวันที่ผู้ใช้งานเดินออกจากบ้าน เพื่อไปสร้างหรือบำรุงรักษาสิ่งต่างๆในโลกนี้ เราเข้าใจในจุดนี้ พวกเขาจะมองมาที่เรา และมีความต้องการมากกว่าเดิม เราลงไซต์งานมามากกว่า 2,400 แห่ง ใช้เวลามากกว่า 7,000 ชั่วโมง ยืนอยู่เคียงข้างผู้ใช้งานของเรา เรียนรู้และหลงใหลในสิ่งที่เราสามารถสร้างความแตกต่างได้ เราจะสามารถช่วยผู้ใช้งานของเราให้ปลอดภัยได้อย่างไร โดยที่ต้องทำงานได้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น เราจะไม่เรียกตัวเองในฐานะบริษัทที่ขายเครื่องมือช่าง หรือองค์กรที่ขายอุปกรณ์เสริมสำหรับงานช่าง เรามองว่าเราคือบริษัทที่จะมานำเสนอทางออกให้กับผู้ใช้งาน โดยปกติอุตสาหกรรมของเราจะค่อยๆพัฒนาไปทีละน้อย เทคโนโลยีคือสิ่งที่จะทำให้การพัฒนานั้นก้าวกระโดด และแล้วเมื่อเรากลับมานั่งคิดถึงความเป็นไปได้ เราก็สามารถที่จะก้าวกระโดดได้อีกครั้งหนึ่ง เรากำจัดความจำเป็นในการต่อสายไฟด้วยวิธีที่ฉลาดขึ้น ด้วยระดับเสียงที่เบากว่า และการปล่อยก๊าซเสียที่น้อยกว่า ด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุด และน้ำหนักที่เบาที่สุด ระบบใหม่นี้ไม่ใช่แค่ตัวพลิกเกมในเครื่องมือไร้สาย แต่มันคือนิยามใหม่ของเครื่องมือไร้สาย